สวัสดีทุกคนวันนี้ครูปูจะมาสอนวิธีการวาด ชุดคอระบายกันนะคะ เราจะวาดคอกลมกว้าง นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นนะคะสาบลงมานะคะ เราจะติดกระดุมไส้ไก่นะคะ กระดุมไส้ไก่นะคะ ก็ จะติดตรงกลางหน้าสาบ สาบกลางหน้าพอดีนะคะ เวลาวาดนะคะ ให้เรา โค้ง แบบนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยมาใส่นะคะ ปกนะคะ นี่นะคะ เป็นปกระบายนะคะ จะทำให้เราวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ ให้เราโค้ง ช่วงปกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาวาดช่วง ตัดต่อนะคะ มีรูดนิดนึงนะคะ ช่วง ใต้อกนะคะ จากนั้นก็ลากช่วง เอวลงมานะคะ ตรงนี้ก็ลง ช่วงเอวอันนี้ก็จะเป็นเกล็ดทรงนะคะ ส่วนแขนนะคะ เราจะ ลากเป็น ย้วยนะคะ ย้วยแล้วก็ลูดนะคะสองชั้นนะคะ นะคะลง แขนนะคะ สี่ส่วน ลูดนะคะ สองชั้นนะคะ ต่อไปก็ลากช่วงกระโปรงลงมานะคะ ตรงนี้ก็ติดรังดุมไส้ไก่ลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ก็ตัดต่อ ตีเกล็ดลงมา ช่วงล่างก็จะเป็นช่วง รูดใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน ลองฝึกกันดูนะคะ ค่ะวันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ลองฝึกเส้นรูดนะคะ เส้นรูด นะคะ ลากเส้นรูดนะคะ ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ